นี่ บ่ได้ยินดอก เอาจักสิ้น มันจะเอาทอดหมดเลยไหมมีอยู่5 ชิ้นนี่ทอดหมดเลยไหม เออ ก็คนไม่ได้ยินเนาะ ก็คนไม่ได้ยินเนาะ ทอดไก่ค่ะมากินทอดไก่ไก่ทอดน้ำกันด้วยค่ะ ทอดไก่ป๊อปนะคะทอดไก่ป๊อปนะคะทุกคนขอบคุณนะจ๊ะเพื่อนๆขอบคุณจ้า ถ้ามึงเจ้ายางมึงเจ้ากับสิไล่ตาเนาะ ถ้ามึงเจ้ายางมึงเจ้ากับสิไล่ตา ก็เฮ็ดไปจ้าพี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันและกันเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาในไลฟ์นะคะเพื่อนๆเนาะขอบคุณมากๆจ้า อีกจะหน่อยยายนาวก็สิลงไลฟ์ค่ะทอดไก่ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ไก่ป๊อบซุมื้อนี่เฮ็ดง่ายได้จ้ะ ซุมื้อง่ายมากๆเลย อยากกินก็คือซื้อเป็นสำเร็จมาแล้วก็ เอามาทอด อ่ะน้องอ้ำวันนี้ตลาดนัดบ้านบงไม่ใช่เหรอลูก ไก่หมดแล้วไปซื้อเอาไหมล่ะ ไปซื้อเอาไก่อีกไหมล่ะลูก เสร็จเรียบร้อยจ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยขอบคุณมากๆด้วยจ้าที่เขามาส่งกำลังใจให้ยายนาวด้วยค่ะขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เดี๋ยวยายนาวเอา หาถาดใส่ ไปกันค่ะ ตาแซ่บตาแซ่บตัวจ้ะ ตาแซ่บมากเสร็จแล้วค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่ะ พาหมู่เจ้าเบิ่งดอกไม้ลามมาฮอดเฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวเนาะจ้ะ พาหมู่เจ้าเบิ่ง เสร็จแล้วจ้า ไปค่ะ ไปกินไก่ด้วยกันค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาในไลฟ์ของยายนาวในไลฟ์นี้ครั้งนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากมายขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจและเพื่อนๆนะคะ มีพี่วรวุฒิมีพี่น้ำแล้วก็มีพี่มันพี่มนมี คุณธเนศแล้วก็มี คุณพี่ชาติชายแล้วก็ ใครล่ะใครอีกหลายๆคนที่ยายนาวไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะค่ะเนาะแล้วก็คุณพอลล่านะคะคุณพอลล่าเนาะอีกท่านหนึ่งเนาะคุณพอลล่านะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ช่องน้อยๆช่องนี้นะคะช่องเล็กๆช่องนี้นะคะได้เดินไปกับเพื่อนๆนะคะขอบคุณมากมายขอบคุณน้ำใจงามที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจในทุกๆไลฟ์ที่ยายนาวขึ้นมาก็มีเพื่อนๆเข้ามาหายายนาวเนาะยายนาวก็ขอขอบพระคุณมากๆเด้อจ้าเด้อไว้ไลฟ์หน้าไว้มื้อหน้าจังค่อยพ้อกันใหม่นะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับไลฟ์นี้ยายนาวสิลงไลฟ์เลยเด้อจ้าขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขมากๆที่เข้ามาชมในไลฟ์นี้ของยายนาวนะคะขอให้เพื่อนๆเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะไลฟ์นี้ยายนาวจะขอจบไลฟ์จะขอลงไลฟ์ไว้แค่นี้ค่ะบ๊ายบายทุกคนไปแล้วนะคะโชคดีมีชัยค่ะโชคดีมีชัยค่ะ ไก่ทอด